อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคน เอ่อ ED Eibada นะคะ ยังไงด้าฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว ช่วยกด Subscribe กดถูกใจให้กับช่อง ED Eibada Channel ให้ดะด้วยนะคะ ดะเองก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำ YouTube ยังหา ยังหา ประเด็นในการทำคลิปยังไม่ได้บอกเลย แต่จะพยายามทำคลิปให้มันหลากหลายก่อนจนตัวเองรู้ว่าตัวเองเหมาะกับการทำคลิปประเภทไหน ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยเข้ามาชมคลิปและคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนั้นๆทีว่าดะควรปรับปรุงและแก้ไขตรงไหน ยังไงฝากด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ตอนนี้ตกงานและยังไม่รู้จะทำอะไร ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปดูค่ะ ลองดู เพราะว่าถามว่าตัวดาเอง ดาอยากทำไหม ดาเป็นคนชอบดู YouTube เพราะมันจะมีหลากหลายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา ไม่ต่างอะไรกับอาจารย์กู ก็คือ Google นะคะ ทีนี้เราดูอย่างเดียวไม่ได้แล้วไงคะ ณ ตอนนี้เราต้องทำด้วย ทำขึ้นมาหนึ่ง มันไม่ใช่เพราะเพียงเพื่ออะไร อะไรการสำหรับดะตอนนี้การหารายได้จากช่อง YouTube เป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่จริงๆแล้วนอกเหนือสิ่งใดคือมันแก้เหงาได้ค่ะเพื่อนๆ มันแก้เหงายามที่ณตอนนี้เราตกงาน เรากำลังหาอะไรให้กับชีวิตตัวเองสักอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าการที่ด้าตกงานอ่ะ มันเป็นสาเหตุจากการของด้าโดยตรงไหม มันก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันก็มีอีกหลายๆสาเหตุที่เราเลือกไม่ได้ ใช้คำว่าเราเลือกไม่ได้ดีกว่า เนาะ เลือกเกิดไม่ได้ แล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังเลือกดำเนินชีวิตที่อยากจะเป็นไม่ได้ด้วย แต่เราก็ต้องหาอะไรทำแก้ไปก่อน เพราะว่าเราจะอยู่เฉยๆรอวันเวลาไม่ได้ เพราะอย่างด้าตอนเนี้ยบอกเลยว่ารอให้ประเทศมาเลเขาเปิดด่านเปิดประเทศ ด้าก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานที่นู่นอีก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างด้าสร้างเอาไว้ที่นู่นแล้วค่ะ ด้าเป็นคนกรุงเทพ ด้ามาได้สามีเป็นคนปัตตานี และด้าก็อยู่ปัตตานีได้ไม่ได้ไม่นานค่ะ แป๊บๆ เพราะแต่งงานกันได้ไม่นาน ด้าก็ไปทำงานที่มาเลเซียเลย แล้วก็ไปสร้างรากฐานไปสร้าง ไปสร้างคิดว่าไปสร้างอนาคตไว้ที่นั่นแล้ว อืม แต่การกลับมาครั้งนี้มันไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าเราจะไม่ได้กลับไปอีกง่ายๆ ด้าคิดว่าด้าจะมาแค่เดือนสองเดือนเต็มที่แล้วด้าก็กลับไป แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคะ อยู่มาสิบเดือนแล้วค่ะ สิบเดือนแล้ว อืม แต่ถามว่าทำไมด้าไม่หาอะไรทำ ด้าหามาตลอดอะค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าตรงนี้มันต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจเนอะ คนเข้ามาดูด้าสิบคนมันก็จะมีสิบความคิดแล้ว เอาเป็นว่ายะด้าจะขอยึดความพร้อมของด้าเป็นหลักละกัน ที่ด้ามาทำคลิปแนะนำตัวในวันนี้ เพราะว่าด้าอยากรบกวนให้เพื่อนๆที่ผ่านมาแล้วเข้าได้เข้ามาชมคลิปของด้าช่วยกด Subscribe ให้ด้าถึง หนึ่งพัน Subscribe ทีเถอะนะคะ ด้าจะได้เปิดสร้างรายได้กับทางระบบของ YouTube ได้ จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่ด้าสามารถจะเอาไว้รองรับในยามที่ด้าอาจจะมีปัญหาอีกในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ด้ามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว มันก็จะทำให้ด้า ถ้าด้าขยันเนอะ ถ้าด้าขยัน ถ้าด้ามีไอเดียแปลกๆ มันก็สามารถจะสร้างรายได้ให้ด้าอยู่ได้ ด้าก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ลองหันกลับมาเริ่มต้นอัดคลิปดูนะคะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะเจอ จะเจอไลฟ์สไตล์ของเราที่เราถนัดก็ได้ อย่างตอนนี้ด้าก็ยังไม่ทำ ไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือจะเป็นเรื่องการพาไปเที่ยว ด้าก็ทำสลับกันไปสลับกันมาอยู่ ด้าก็ยังโฟกัสให้ตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ว่าด้าควรจะทำคลิปออกมาแบบไหน จะนั่งพูดคุยแบบนี้กันดีไหม เดี๋ยวด้าก็อยากให้ เอ่อ มีคนติดตามด้าถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะคะ เพราะด้าอยากไลฟ์สดมากกว่า มันจะได้คุยได้ตอบโต้ได้ด้วย เพราะบางทีด้าว่าด้านั่งคุยแบบนี้ด้าถนัดกว่า อืม แล้วมันก็มีอีกหลายๆเรื่องราวที่ด้าอยากคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไปเห็นสิ่งรอบๆตัวเราแล้วมันไม่ถูกต้อง ด้าก็อยากเอามาแชร์ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆแชร์กลับมาหาด้า มานั่งคุยกัน มาตอบโต้กัน มันสนุกกว่าการอัดคลิปอีกนะคะ ว่าไหม อืม ถึงเราจะเป็นผู้หญิง ถึงเราจะเป็นคนแก่ ถึงเราจะเป็นเด็ก เราก็มีสิทธิ์แชร์ความรู้สึกในเรื่องราวต่างๆที่มันเป็น มันเป็นเรื่องราวที่เรามองแล้วมันไม่ถูกต้องอะ แต่ถ้าสมมุติเราจะไปคุยในวงกว้างมันก็คงไม่ได้เนอะ เราก็มาคุยในวงแคบในกลุ่มของเราอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันกดติดตามด้าให้ด้าเปิดสร้างรายได้ได้ในจำนวน หนึ่งพัน คน เยอะนะ หนึ่งพัน คน เพราะด้าไม่รู้หรอกว่าคลิปของด้าจะมีใครสนใจบ้างอะไรแบบเนี้ย อืม แต่มันก็ต้องทำเนอะ เพราะว่าคนเราอะถ้าคิดแล้วไม่ทำ คือคิดแล้วไม่เริ่ม มันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ มันก็ได้แต่จะไปนั่งมองคนอื่นเขาแบบ <tsk> โอ้ยคนนี้ดีจังเลย บ้านหลังโตจังเลย ทำไมเขาขับรถหรูขนาดนี้ แต่ทำไมเราไม่มี เพราะอะไรอะคะ เพราะเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรสักอย่างในสิ่งที่เราอยากมีเลยอะ บางทีมันคิดแล้วมันก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องนึงสำหรับด้า ด้าจะคิดอย่างนี้นะ เหมือนการลงทุนทำธุรกิจอะ ขาดทุนหรือกำไร บางทีอะ มันต้องทำก่อน ทำขึ้นมาก่อน แล้วแต่ก่อนทำเราต้องรองรับด้วย ไม่ใช่ว่าเรามีสิบ เราลงสิบ เราต้องลงแค่หก แล้วเผื่อไว้สี่ สำหรับคำว่าขาดทุน เราก็ยังมีที่จะพร้อมสู้ขึ้นมาใหม่ในอีกสี่ เราก็ลงทุนสักสอง เหลืออีกสอง อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ลงทุน ที่จะได้เหรอ จะขายได้เหรอ จะมีคนไหม จะนั่น จะนี่ จะนู่น ร้อยแปด ไม่ได้เริ่มค่ะ เพื่อนเริ่มกันไปหมดแล้ว ดะติดปัญหาหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่ว่าดะตกงานแล้วทำไมดะถึงไม่หาอะไรทำ เหนือสิ่งอื่นใด การที่คนเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เงินทุน ความพร้อมทางด้านบุคลากร องค์ประกอบมันหลายๆอย่างค่ะ อย่ามาพูดคำว่าทำไมดะไม่ไปสมัครงาน ดะอายุ สี่สิบห้า เนี่ย มีนาคมนี้ดะก็อายุ สี่สิบห้า สายตามองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ มันเป็นภาพซ้อนแล้ว ไม่กล้าไปตรวจว่ามันเป็นเพราะสาเหตุว่าเราจะเป็นความดันหรือเราจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า แต่ตอนนี้สายตาวัดเนี่ย อย่างเนี่ย แสงแดดออกแล้วเนี่ย ตาวัดจะหยีมากเลย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ มันสู้แสงไม่ได้แล้ว อืม และดาเป็นคนที่กลัวหมอกลัวเข็มมาก ดาเข้าใจค่ะว่าคนฟังอาจจะมีความรู้สึกว่า อ้าวแล้วไม่กลัวตาบอดเหรอ นู่นนี่นั่น กลัวค่ะ แต่เดี๋ยวขอทำใจอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ นั่นแหละ คือดาก็รู้ศักยภาพของดาไปทำงานที่เป็นลูกจ้างเขาไม่ได้แล้ว ด้วยความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว มันสู้เด็กๆสาวๆไม่ได้แล้วค่ะ แต่ดาเป็นคนยังมีตรงนี้ แต่ใครล่ะจะเอา ถูกไหม มันไม่ได้มานั่งคุยกันแบบ เอ้ย เป็นเพื่อนกัน เออ เอามาช่วยๆกันพาไปทำงานนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่ค่ะ และดาอยู่ปัตตานี ดาไม่ได้รู้จักใครเลย อืม ก็เนี่ย ดาก็เลยหาทางออกให้ตัวเองในการที่มาเริ่มอัดคลิปทำ YouTube เผื่อมันจะมี มันแต่มันต้องมี เราต้องเชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนกับการที่เราเริ่มต้นแบบนี้ อย่างน้อยๆ เราไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนเลย ถูกไหมคะ อืม ดาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคนเนาะ ข่าวการฆ่าตัวตายเยอะมาก ตอนนี้เยอะจนน่ากลัวไปหมด คิดถึงพ่อแม่กันให้เยอะๆค่ะ คิดถึงเรื่องบาปเรื่องบุญกันให้เยอะๆ ฆ่าตัวตายไม่ว่าจะศาสนาไหนก็บาปค่ะ บาปก็คือบาป ใส่บาตร ขอขมา ทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็คือบาปอยู่ดีค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราอย่าเอามันมาติดตัวดีกว่า ดะเคยเป็นไทยพุทธมาก่อนนะคะ ดะเป็นคนกรุงเทพ ดะไม่ได้มาเข้ารับอิสลาม เพราะว่าดะมาแต่งงานกับแฟนที่อยู่ปัตตานีเป็นคนมุสลิมไม่ใช่นะคะ ดะไปเรียน ดะไปเข้าไปนั่งฟัง อาจารย์ที่โรงเรียนสันติชนที่อยู่ตรงลาดพร้าว ร้อยสิบสอง ก่อนที่จะรู้จักกับแฟนคนนี้อีกค่ะ พอดะเข้าไปนั่งฟังแล้วมันมีคำตอบในหลายๆคำตอบที่ดะ ในหลายๆคำถามที่ดะเคยถามแล้วยังไม่มีคำตอบ ดะก็เลยมีความรู้สึกศรัทธา ดะก็เลยเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลาม มัน มันเรื่องมันยาวค่ะ เดี๋ยวไว้ดะจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้ว กันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ด้าจะพูดก็คือด้าอยากให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกๆคนที่กำลังท้อแท้อยู่อะ อย่างน้อยๆลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาเริ่มต้นจากตัวเรา มองไปรอบๆตัวเราเหมือนด้าเนี่ย ว่าเรามีสมบัติอะไรที่จะพอทำให้ ให้ตัวเองหลุดพ้นจากความคิดตรงนี้ โทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ อินเทอร์เน็ตเราเติมไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนรายอาทิตย์ก็เสียเงินให้เขา เราก็ต้องเอามาทำประโยชน์ให้เราตัวเราได้ด้วย ลุกขึ้นมาอัดคลิปค่ะ ลุกขึ้นมาพูดคุยกัน ทำช่อง มาพูดคุยกัน เอ่อ ด้าก็จะไลฟ์สดใน Facebook ค่อนข้างจะบ่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเข้าไปพูดคุยกับด้า เพราะตอนนี้ด้ายังมีคนติดตามทางช่อง YouTube ไม่ถึง หนึ่งพัน คนเลย ยังไงถ้าอยากพูดคุยกับด้า ติดตามด้าได้ที่ Facebook ED Eibada ชื่อเดียวกับช่อง Channel YouTube เลยค่ะ ไป search หานะ รูปโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปเดียวกับช่อง YouTube เลยค่ะ ED Eibada E I B A D A นะคะ ยังไงด้าฝากกดติดตามทุกช่องทางทางโซเชียลของด้าด้วยนะคะ Facebook YouTube TikTok Instagram ช่วยกดติดตามให้ด้าด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ด้าขอพอแค่นี้ก่อนเนาะ มันสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวด้าโหลดไม่ได้ เพราะมันโหลดช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน